เป็นศิษย์กูไม่ต้องกลัวกูจะทิ้ง ถ้ามึงจริงมั่นศรัทธาอย่าแปรผัน กูก็จริงจะคุ้มครองและป้องกัน ทุกคืนวันอยู่ใกล้ไกลไม่ลับตา หากเดือดเนื้อร้อนใจให้บอกกล่าว ถ้าไม่เกินกรรมเก่าที่หนักหนา กูจะช่วยให้ได้ชมสมอุรา ด้วยมนตราจงสัมฤทธิ์ด้วยจิตกู หากมีใครปองร้ายหมายรังแก มันจงแพ้พินาศยับอับอดสู อย่าได้คิดเล่นลับหลังลูกศิษย์กู ด้วยแรงครู ครูแรงแทงกลับมันคืน มารผจญมนต์พระกาฬสะท้านกลับ ให้ลาลับดับดิ้นสิ้นเป็นผง พ่อกวยเสกปลุกสร้างอย่างบรรจง ก้มกราบลงน้อมใจจิตศิษย์พระครู เปรียบดังเทพผู้เฝ้าช่วยเหล่าศิษย์ ไม่เคยคิดเอาเปรียบเทียบหวังผล ดลบันดาลประทานพรสอนศิษย์ตน อย่ายากจนอย่าอดอยากฝากไว้เทอญ กราบสาธุ สาธุ สาธุ